อัปเดตอาการ เอ๋พรทิพย์โพสต์สงสารป๋อณัฐวุฒิหลังต้องหามแอดมิดโรงพยาบาล เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หยอดหวานใส่กันจนแฟนๆอิจฉา อย่างป๋อณัฐวุฒิสกิดใจกับภรรยาสาวคนสวย เอ๋พรทิพย์ จากที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าหนุ่มป๋อแข็งแรงมากๆ ไม่ค่อยได้เจ็บป่วยอะไรค่ะ แต่ล่าสุดป๋อป่วยขึ้นมาก็ดูเหมือนจะหนักจนใจหายใจคว่ำกันเลยทีเดียว โดยทางด้านเอ๋ได้โพสต์ภาพป๋อพร้อมระบุข้อความว่า เมื่อคืนสงสารพ่อหนักมาก ไข้ขึ้นเกือบ 40 หนาวสั่น หัวใจเต้นเร็ว จะอาเจียนอีก เอ๋เช็ดตัวให้ก็สั่นแล้วปวดตัวมาก นอนทนอยู่ทั้งวันจนไม่ไหว เห็นแล้วตกใจเลยบอกไปโรงพยาบาลเถอะ หมอให้แอดมิดและรีบตรวจโควิด ระหว่างรอผลโควิด ต้องนอนรอที่ห้องฉุกเฉิน 4 ชั่วโมง จนกว่าผลจะออก สรุปรอดค่ะ ใจหายใจคว่ำ คุณหมอว่าเป็นทอนซิลอักเสบ เป็นแผล น่าจะติดจากลูกแหละ แต่พ่อเป็นหนักกว่าลูกนะ งานนี้ขอให้ไข้ลดทีเถอะ สงสารจังเลย ปกติแข็งแรงมาก ท่ามกลางเพื่อนๆในวงการบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจกันจำนวนมาก dramanews ขอให้พ่อป๋อหายป่วยกลับมาแข็งแรงไวๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย